DB eFootball สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่ง เติมเกม eFootball Mobile ถูกปลอดภัยเพราะ DB ก็ใช้อยู่ ผู้ติดตามรวมมากกว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดได้ที่ใต้คลิปนะครับผม กลับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball นะครับผมเอาละครับเรามารับชมรายการ DB กันต่อนะครับยังอยู่กับซีซั่น DB 48 ทีมจัดทีมฟรีสไตล์นะแต่ว่าวันนี้นะครับจะเป็นแชมป์หน้าใหม่เนาะคลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นฟรีสไตล์ปกติแล้วครับแชมป์เก่าลงได้เนาะ ส่วนในซีซั่นนี้นะครับจะเป็นแชมป์หน้าใหม่นะครับผมเอาละครับคู่ชิงชนะเลิศครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณเต้แหละครับจากคลับ ZEN T7 นะจะเจอกับคุณโฮปแล้วครับจากคลับ Prosper นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสถิติของทั้งสองคนกันก่อนนะครับเริ่มที่ฝั่งคุณโฮปจากคลับ Prosper นะครับด้านซ้ายมือเนาะเข้าชิงไปทั้งหมด2ครั้งได้แชมป์มา1สมัยแล้วก็รองแชมป์อีก1ครั้งนะครับส่วนทางด้านคุณเต้นะครับเข้าชิงไป1ครั้งได้แชมป์มา1สมัยเช่นกันนะครับผมหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเคยได้แชมป์แล้วแต่ว่ายังเป็นแชมป์หน้าใหม่อยู่ก็คือที่ได้แชมป์เนี่ยจะเป็นซีซั่น32ทีมเนาะแต่ว่าซีซั่น48ทีม64ทีมแล้วก็128ทีมเนี่ยยังลงได้อยู่นะครับเราจะไม่นับซีซั่น32นะสำหรับแชมป์หน้าใหม่ของ DB eFootball นะครับผมเพราะว่าความยากง่ายเนี่ยมันต่างกันมากๆแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเอาละครับคู่ชิงชนะเลิศในซีซั่น48 ทีมจัดทีมวีตายนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จเดี๋ยวไปรับชมกันครับผม เอาละครับเดี๋ยวมาดูนักเตะทางด้านคุณโฮปจากคลับพอสเปอร์ก่อนนะครับมาในแผน 5-1-2-2 long ball counter ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นอาริซอนแล้วก็3เซนเตอร์ฟันไดคันนาวาโรแล้วก็โบนุชชีนะครับแบ็คขวาจะเป็นฟิบลามแบ็คซ้ายจะเป็นนูโน่เมนเดสกลางรับคนเดียวนะครับจะเป็นมาเกเลเล่นะกลางลุกด้านซ้ายจะเป็นเปเล่ด้านขวาจะเป็นจูดเบลลิงแฮมแล้วก็คู่หน้านะครับคริสเตียโนโรนัลโดยืนคู่กับซามูเอลเอโต้นะครับผมส่วนทางด้านคุณเต้นะครับมาในแผน 4-2-1-3 long ball counter ละครับผู้รักษาประตูจะเป็นเจลิจิบุฟฟอนครับคู่เซนเตอร์ครับตูรามยืนคู่กับฟันไดด้านซ้ายจะเป็นมอลนินี่แล้วก็ตั้งเป็น CB เหมือนกันนะครับส่วนแบ็คขวาเนี่ยจะเป็นฟิบลามนะครับผมคู่กลางนะครับโรดี้ยืนเป็นกลางรับแล้วก็ซีดอฟเนี่ยยืนเป็นกองกลางนะครับกลางรุกเป็นเมสซี่แล้วก็3หน้าเป้านะครับด้านซ้ายจะเป็นหลุยส์โซเลสด้านขวาจะเป็นโรมาริโอแล้วก็หน้าต่ำ false nine จะเป็นเปเล่นะครับผม สวัสดีครับ DB ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่ชิงชนะเลิศครับจะเป็นทางด้านคุณโฮปแล้วครับจากคลับพอสเปอร์จะเจอกับคุณเต้นะครับจากคลับ ZEN นะน่าจะเป็นเซนไทยแลนด์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอาละครับเกมเริ่มจะเป็นทางด้านคุณโฮปแล้วครับได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดสีดำส่วนทางด้านคุณเต้เนี่ยจะบุกจากขวาไปซ้ายครับเอาแต่มาดูเพลนี้ของคุณโฮปได้ใส่ขวาเรียบ ลอยโอ้โห อะไรครับเนี่ยดูอีกครั้งครับผมลานแอนชิปแล้วก็เอโต้ตามมาเล่น โอ้โห ยังอธิบายอะไรยังไม่ทันเสร็จเลยครับขึ้นนำไปแล้วดูอีกครั้งครับโรนัลโดเนี่ยโหม่งเช็ดมาครับแล้วก็เป็นเอโต้ฝากเบลลิงแฮมสุดท้ายเบลลิงแฮมเนี่ยงัดให้กับเอโต้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ตามมาเล่นได้จังหวะนี้จับด้วยเท้าขวาแล้วก็ดีดด้วยเท้าขวาเข้าไปครับ เอาแล้วครับเกมเปิดเร็วแล้วคู่นี้เป็นทางด้านคุณโฮปแล้วครับเพแรกก็นำไปเลยครับ2 นาทีเท่านั้นนะโอ้โห เอาเกมไปกันต่อทางด้านคุณเต้เดอะวินเนอร์ลุยโซเลสย้อนกลับมาแล้วก็ส่งมาที่ซีดอฟได้ปั่นลูกนี้โอ้โห ถือว่าได้ทักทายแล้วครับแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยมันเบาเกินไปจังหวะนี้ เกมไปกันต่อโรนัลโดโมงชงออกมา มาด้านซ้ายที่นูโน่เมนเดสแหละครับแบ็กซ้ายที่ดีสุดในโลกนะตอนนี้แหละครับณปัจจุบันบอกเลยว่าฟอร์มโคตรจะร้อนแรงครับใครจะหยุดเขาอยู่แล้วครับนูโน่เมนเดส เปเล่ยัดเข้ามาในฝั่งคุณเต้ตัดได้แล้วครับจะเป็นเกมสวนกลับหรือเปล่าฝากตรงกลางมาก่อนที่โรดี้แต่ว่าจ่ายไม่ดีอะ เสียบอลมาอีกครั้งหนึ่ง ฝั่งคุณโฮปงัดออกมาโรนัลโดทันหรือเปล่ายังเกี่ยวได้โอ้โหยังไม่ออกด้วยครับผู้ตัดสินบอกว่าเล่นต่อไปครับบอลยังอยู่บนเส้น มาจังหวะนี้ครับมาเกเรเล่ได้หน้ากรอบแล้วครับยังไม่ส่งยังไม่ยิงยังไม่จ่ายเปลี่ยนออกซ้ายมามีฉลับแล้วก็หลุดออกข้างไปฮะ เป็นบอลชุ่มเข้ามาของคุณโฮปแล้วครับจังหวะนี้ มาเกเรเล่ครับเล่นกันสั้นกับนูโน่เมนเดสไปสุดเส้นวาดเข้ามาสะบัดลูกนี้แล้วก็โอ้โห แม่จังหวะ2เอโต้ซ้ำไม่ได้ครับเตะยาวขึ้นหน้ามาก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะทางด้านคุณเต้ ดึงจังหวะหนึ่งยังได้อยู่ครับเอาละครับจะเป็นเกมสวนได้ไหมครับหลุยส์โซเลสฝากซีดอฟส่งทำทางงัดยาวๆขึ้นหน้ามาหลุดโอ้โหไม่หลุดครับแม่โดนมอรินี่เนี่ยทำลายจังหวะไปก่อนนะจังหวะนี้ แวโกมี่ต้องเคลียร์เหมือนกันนะ มาที่เปเล่ งัดให้กับโรนัลโดติดฟันได้ฮะโอ้โหคู่นี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าศึกบอลโด่งหรือเปล่าครับเปิดมาเนี่ยก็งัดบอลโด่งกันทั้งคู่เลย เอาครับมาที่โรดี้งัดอีกแล้วครับมาถึงหลุยส์โซเลสแต่ว่าลูกนี้ก็ลึกเกินไปอีกครับโอ้โห แม่จังหวะนี้โยนลึกไปหน่อยครับเป็นอลิสันแล้วครับยังอ่านเกมได้ดีเนาะออกมาตะครุบไว้ได้ครับ เอาครับฝั่งคุณโฮปยังขึ้นหน้าไม่ได้ เป็นเกมของคุณเต้แล้วครับจ่ายมาที่โรมาริโอตวัดเข้ามาครับจังหวะนี้โอ้โหยังติดมาเกเรเล่ครับ ฝั่งคุณโฮปตัดมาได้มาที่นูโน่เมนเดสไหลขนานออกมาเปเล่ได้จี้หรือเปล่าลูกนี้ fake shot ไปต่อสุดเส้นดีดไส้ก่อยมาที่จุดนัดพบเลยครับโอ้โห ยังขึ้น2ไม่ได้ครับแม่ได้มงก็จริงครับจังหวะนี้ โรนัลโดเนี่ยโมงออกไปฮะ มาที่ลุยส์ซัวเรสครับชงมาที่เมสซี่ยังถึงกับโรดี้ครับเปเล่ม้วนแล้วครับจ่ายช่องนี้ช่องนั้นแหละครับมาที่ลุยส์ซัวเรสโอ้โห เสี้ยววินาทีครับมาสไลด์ดักบอลไว้ได้ทางด้านคุณโฮปโคตรจะแม่นนะแม่จังหวะเมื่อกี้ใครดูไม่ทันเนี่ยก็ไปดูกันได้ครับเมื่อกี้โอ้โหต้องกอไปดูครับบอกเลยว่าเสียบโคตรจะแม่นครับ เอาครับเกมไปกันต่อจ่ายออกมาติดเหมือนกันครับฝั่งคุณเต้อ่านได้มาที่โรมาริโอจ่ายมาก็ติดฝั่งคุณโฮปครับโอ้โห บอลพื้นเนี่ยถือว่าอ่านกันได้ดีครับสงสัยต้องเล่นบอลโด่งซะแล้วคู่นี้ ออกซ้ายมาอีกครั้งหนึ่งครับนูโน่เมนเดสสุดเส้นวาดเข้ามาโรนัลโดจุดนัดพบอีกครั้งหนึ่งโอ้โหลูกนี้ปฏิเสธออกไปได้ครับทางด้าน เจียลูจิบุฟฟอนแหละครับดูอีกครั้งครับผมนูโน่เมนเดสเนี่ยมีความเร็วครับจี้สุดเส้นปาดเข้ามาแล้วก็เป็นโรนัลโดครับทะยานโหม่งแต่ลูกนี้ยังเป็น super save แล้วครับของบุฟฟอนนะ เอาครับยังขึ้น2ไม่ได้ยังได้แค่ลูกเตะมุมเท่านั้นนะทางด้านคุณโฮปจากขับ PSP หรือว่าพอสเปอร์ วาดเข้ามาโดยเปเล่ครับลูกนี้เบลลิงแฮมตวัดมาชนเสาอย่างอยู่โอ้โหไอเสา อีกแล้วครับ โบนุชีเก็บแถว2ได้ย้อนกลับมา เปเล่วนซ้ายวนขวายังไม่ส่งยังไม่จ่ายม้วนเข้าขวามาแล้วครับจะเจาะช่องไหนครับไปซ้ายอีกครั้งหนึ่งโอ้โหโยกมาได้หนึ่งสลัดมาแล้วครับลูกนี้จ่ายยัดมาเฮโต้ถลำไปแล้วแม่ เป็นเพลย์ของคุณเต้บ้างครับ50-50ยังถึงครับโรมาริโอพลิกมาเจอโอ้โห พอพลิกปุ๊บเนี่ยมาเจอฝั่งคุณโฮปแล้วแม่ แต่ว่ายังได้อยู่ครับฝากมาที่ลุยส์โซเลสแปะให้กับเมสซี่เอาละครับวิ่งตามทางมาแล้วโรมาริโอได้จี้แล้วครับลูกนี้จี้มาคนเดียวไม่เจอเพื่อนนะแม่แต่งบอลยาวไปหน่อยฮะ แล้วฝั่งคุณโฮปมาอีกครั้งหนึ่งจ่ายหลุดมาเฉยครับเอาแล้วครับโรนัลโดได้จี้ครับ CR7 ตีวงกว้างแล้วก็ได้ fake shot ใส่ขวาโอ้โหไม่ใส่แม่ จับบอลยาวไปอีกครับโรนัลโด แม่โอกาสเฉียวไปเฉียวมาทั้งคู่ตอนนี้ ถือว่าถึงตอนนี้เนี่ยมีโอกาสกันทั้งคู่นะแต่ว่าเป็นทางด้านคุณโฮปแหละครับที่ได้เปรียบอยู่ว่าตอนนี้เพราะว่านำตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับแล้วลองหยอดมาลูกนี้โอ้โหได้สะบัดแล้วจังหวะ2ยังไม่พ้นมาที่โรนัลโดออกมาที่นูโน่เมนเดสเอาละครับลูกนี้แต่ว่าอะไรครับเนี่ย แม่ทำลั่นไปทางด้านคุณโฮปเตะยาวขึ้นหน้ามาก็หมดเวลาครึ่งแรกไปเลยครับ เป็นทางด้านคุณโฮปแล้วครับยิงไป5ครั้งได้มา1ประตูส่วนทางด้านคุณเต้ครับยิงไป1ครั้งยังไม่เป็นประตูแหละครับในเกมนี้ ครึ่งหลังอาจจะเป็นงานแก้ของทางด้านคุณเต้เดอะ วินเนอร์แหละครับมาดูกันว่าจะแก้
First half is up and things are looking good.
รูปแบบรูปเกมออกมาได้ดีแค่ ไหน
Let's hope for another good show in the second half.
จะกลับมา ได้หรือเปล่าโอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามมากครับคู่นี้โอกาสเนี่ยมีพอๆกันเลยนะ หมายถึงการครองบอลแล้วก็โอกาสเข้าทำนะครับผมแต่ว่าเป็นคุณเต้แหละครับที่ยังทำได้ไม่ดีพอในจังหวะสุดท้ายส่วนทางด้านคุณโฮปนะครับถือว่าได้เปรียบตั้งแต่ต้นเกมนะนำตั้งแต่นาทีที่2แล้วครับหลังจากนั้นก็เล่นง่ายขึ้นมากๆครับ เอาครับมาดูเกมของคุณโฮปกันต่อตรงนี้ fake shot เอาครับหลุดมาได้เฉยลูกนี้งัดมาที่จุดนัดพบโอ้โห เจอกันที่จุดนัดพบแล้วครับคริสเตียโนโรนัลโดครับโอ้โห ยิงประตูแรกให้กับตัวเองแล้วก็ประตูที่2ให้กับคุณโฮปในเกมนี้ไปแล้วครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งครับผมเอโต้จี้มาคนเดียวนะแล้วก็ fake shot สลัดตูลามมาได้ครับสุดท้ายเนี่ยหยอดให้กับโรนัลโดได้ขึ้นโขกแบบโอ้โหประตูโล่งๆแล้วครับ แล้วก็สลัดโรนัลโดแบบนี้ก็ไม่น่าจะพลาดเนาะ ดูอีกครั้งครับฟานไดเนี่ยไม่ได้ประกบด้วยครับแล้วก็โรนัลโดเนี่ยโมงจะจอเข้าไปเลยลูกนี้ เอาละครับเป็นทางด้านคุณโฮปแล้วครับได้ประตูเพิ่มเติมครับเป็น2-0แหมทางด้านคุณโฮปเนี่ยยิงต้นเกมในช่วงครึ่งแรกเนาะแล้วก็ยิงต้นเกมในช่วงครึ่งหลังครับโอ้โห เขาเรียกว่าเจ้าพ่อต้นเกมหรือเปล่าแบบนี้ <laughs> มาดูเกมกันต่อทางด้านคุณเต้มาดูกันว่าจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับตอนนี้เนี่ยจะเป็นงานหนักจึงหนักมากแล้วครับแต่ว่าเวลาเนี่ยยังพอมีนะ ยังพอมีให้สู้แล้วครับ โมเช็ดมาได้สวยมาที่เปเล่ดึงจังหวะเมสซี่เอาละครับหลุยส์โซเลสส่งมาที่เมสซี่แต่ว่ามีฉลับฟันไดนิดนึงครับคุณโฮปยังไม่เคลียร์จังหวะนี้ นูโนเมนเดสเปลี่ยนออกขวามา 50-50 ไม่ผ่านจังหวะ2ยังมาเข้าทางอยู่อะ ฟิลิปลามดึงจังหวะจ่ายขนานออกมายังไม่ผ่านบอลนี่ ฝั่งคุณเต้ยังอ่านได้ฮะ จ่ายมาไม่ดีเหมือนกันนะโอ้โหแล้วฝั่งคุณโฮปก็ไม่ดีเหมือนกันนะ ถือว่าไม่ดีทั้งคู่ครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย หยอกหยอกนะครับล้อเล่นล้อเล่นนะผม เอาละครับเรากลับมาชมกันต่อโอ้โหทุ่มมาแล้วครับตรงนี้ฝั่งคุณโฮปมาที่จุดนัดพบอีกแล้วโอ้โห เกมนี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยเหมือนจะใช้บอลโด่งกันทั้งคู่นะแล้วก็ฝั่งคุณโฮปเนี่ยจะเน้นเปิดโมงแล้วครับเพราะว่ามีโรนลโดเนี่ยเป็น mullet header ครับรอโมงอยู่หน้ากรอบนะ เอาละครับได้เวลาเป็นสมควรนะทางด้านคุณเต้เดอะวินเนอร์ครับ มีการปรับเปลี่ยนนะส่วนคุณโฮปเนี่ย เอาละครับเปลี่ยนเหมือนกันครับ ฝั่งคุณเต้มีขยับหรือเปล่าไม่มีการขยับครับ ส่วนคุณโฮปไม่น่าจะเปลี่ยนใครครับตอนนี้อ้าวก็ไม่เปลี่ยนทั้งคู่ครับ <laughs> อะไรครับเนี่ยหยุดทำไมครับ อาจจะไปเข้าห้องน้ำก็ได้ครับ เอาละครับมาชมกันต่อฝั่งคุณเต้มาดูกันว่าจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าซีดอฟเอาละครับมาที่หลุยส์ซัวเรสตวัดกลับมา โรมาริโอครับแม่แชปอินลูกนี้ เป็นซัวเรสแหละครับกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาเนาะแต่ว่าไม่เจอเพื่อนตรงนั้นแหละครับ มาต่อทางด้านคุณเต้พยายามบุกโหมมาตอนนี้ต้องการประตูตีไข่แตกจ่ายออกมาไม่ผ่านนะฝั่งคุณโฮปต้องเคลียร์มาก่อนแล้วเคลียร์ไม่ดีเท่าไหร่ครับมาที่ซีดอฟลุยโซเลสเอาละครับได้ double touch ของหนีแล้วจังหวะ2ยังได้อยู่ได้ใส่ขวาเรียบลอยลอยเอาดิ มาเหมือนกันนะทางด้านคุณเต้ดูวินเนอร์ดูอีกครั้ง double touch จังหวะแรกเนี่ยไม่ได้จังหวะ2มาเข้าทางครับโอ้โห แล้วก็เป็นเปเล่แล้วครับใส่ขวาเข้าไป ดูอีกครั้งครับผมซัวเรสเบิ้ลให้กับเปเล่ครับของ double touch แล้วบอลมันหลุดเท้านะสุดท้ายเนี่ยบอลยังมาเข้าทางทางด้านเปเล่ครับแล้วก็ได้พลิกใส่ขวาเข้าไปลูกนี้ เอาละครับไม่แน่ไม่นอนแล้วครับคู่ชิงคู่นี้เป็นคุณเต้ครับไล่มาเป็น1-2 แบบนี้ก็ความมันก็จะกลับมามันมากยิ่งขึ้นแล้วครับ ฝั่งคุณโฮปใช้บอลโด่งยาวมาลูกนี้ไม่ได้ครับยังไม่ถึงเอโต้ คุณเต้จุดพลุยาวขึ้นหน้ามา จุดพลุมาไม่ดีเท่าไหร่ครับเป็นคุณโฮปตามมาได้มาดูกันว่าจะนับ3ได้หรือเปล่าครับเอาแล้วครับเบลลิงแฮมจ่ายออกมาเอโต้ได้พลิกม้วนกลับมาเบลลิงแฮม โอ้โห สุดๆเลยครับทางด้านคุณโฮปในเพลนี้ ตัดได้กลางสนามเนาะ เบลลิงแฮมครับได้ชูแขนแล้วก็เพื่อนเนี่ยเข้ามาดมจักรแล้ด้วยครับ <laughs> ดูอีกครั้งครับมีหน้ากรอบไม่ยิงครับจ่ายมาที่เอโต้พลิกหนึ่งจังหวะแล้วจ่ายให้กับเบลลิงแฮมคนเดิมแหละครับ tap in เข้าไปนิ่มๆมาลูกนี้ เดี๋ยวดูอีกครั้งครับผม replay จ่ายมาที่เอโต้ครับม้วนมาซ้ายแล้วก็จ่าย killer pass ให้กับเบลลิงแฮมนะครับสอดเข้ามายิงแบบนิ่มๆโอ้โหนิ่มจริงๆแหละครับหน้ากรอบแบบนี้ เอาละครับคุณเต้ไล่เป็น1-2คุณโฮปยิงหนีห่างไปอีกครั้งหนึ่งครับเป็น3-1โอ้โหพอผมไล่มาคุณยิงคืนนะอะไรครับเนี่ย ฝั่งคุณเต้มีการหยุดปรับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งแล้วครับส่วนคุณโฮปครับยังใจแข็งครับยังไม่เปลี่ยน น่าจะมั่นใจในชุดเดิมตอนนี้ เดี๋ยวรอฝั่งคุณเต้ปรับเปลี่ยนสักครู่นะครับผม ระหว่างรอนะครับใครสนใจสมัครลงแข่งขันรายการ DB นะครับก็มาสมัครกันได้นะครับที่เพจ DB eFootball จัดแข่งทัวร์นาเมนต์นะหรือว่ากดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วใครสนใจก็มาสมัครกันเยอะๆนะครับผมในรายการ DB เนี่ยจะมีซีซั่นหลากหลายมากๆแล้วครับมีทั้ง32ทีม48ทีมเหมือนในคลิปนี้นะครับแล้วก็ 64 ทีมแล้วก็128ทีมพร้อมถ้วยรางวัลเนาะแล้วก็มีทั้ง
Substitutions taking place.
full color full สโมสรฟรีสไตล์ครับแชมป์หน้าใหม่ full การ์ดเขียวม่วงทองนะมีทั้งนั้นแหละครับใครสนใจแบบไหนก็ลองมาสมัครกันได้นะครับผม เอาครับมาดูเกมกันต่อฝั่งคุณโฮปตัดมาแล้วครับเอโต้ลูกนี้ฉายภาพซ้ำหรือเปล่ามาที่จุดนัดพบโรนัลโดได้สะบัดโอ้โหมงไม่ดีเท่าไหร่ครับแม่ไปตรงกรอบผู้รักษาประตูแล้วลูกนี้ fake shot ไปมาแล้วก็เสียบอลไปฮะโอ้โห แม่ได้มงจ่อๆหน้ากรอบทางด้านคุณโฮปแต่ว่ายังเป็น super save ของบุฟฟอนนะได้ของ double touch ใส่ขวาลูกนี้ก็ยังติดบล็อกแล้วบอลเนี่ยหลุดออกหลังไปฮะ โอ้โหเกือบจะนับ4ครับแต่ว่ายังขึ้น4ไม่ได้ดูว่าของ double touch ติดบล็อกฟันไดครับ แหมจังหวะนี้ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าจังหวะก่อนหน้านี้แหละครับเป็นโรนัลโดได้โมงจอๆบนเส้น5หลาเลยครับแต่ว่ายังเป็น super save ของบุฟฟอนนะโอ้โหเซฟได้ไงเลยจะเชื่อ เอาละครับฝั่งคุณโฮครับมีการปรับเปลี่ยนบ้างแล้วครับ เอาลูมินิเก้แล้วก็ยานโคเลอร์ลงมาแล้วก็มีเนไมร์คนหนึ่ง แล้วก็ทางด้านซีดอฟแหละครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนแผนมาเล่น 5-2-3 นะครับทางด้านคุณโฮป ถือว่าตอนนี้ก็น่าจะแพ็กเกมรับให้แน่นยิ่งขึ้นแล้วครับ โอ้โหแบบนี้ก็น่าจะรับอย่างเต็มระบบแล้วครับทางด้านคุณโฮปส่วนคุณเต้ครับไม่มีทางเลือกนะมีแต่ทางลุยเท่านั้นนะ ยัดหน้ามา4ตัวแล้วครับเมื่อกี้ เหมือนที่คุยครับเมื่อกี้ผมบอกว่าใครสนใจก็มาลงแข่งกันได้นะเพราะว่าเวลาการลงแรงกับการแข่งเนี่ยไม่เหมือนกันนะลงแรงเนี่ยเราอาจจะเก่งเราอาจจะดีก็ได้นะเราอาจจะแรงสูงแต่ว่าพอมาลงแข่งเนี่ยมันจะมีความกดดันมาเกี่ยวนะ
Substitution for Manchester United, number 7, Cristiano Ronaldo.
เขาเรียกว่าคุณอาจจะเก่งในแรงแค่ไหนครับแต่ว่าพอมาลงแข่งเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนนะ
Number 9, Eto'o. Number 8,
เอาครับมาดูเพลนี้มาที่ยานโคเลอร์โอ้โหได้สะบัดเป็น4-1เลยฮะ
Bellingham.
ลงมาก็ได้เรื่องเลยฮะนี่ครับ888ครับหมายเลขโอ้โห 8 ต่อ 8เนี่ยคืออะไรครับใครรู้ช่วยบอกหน่อย <laughs> ดูครับสะบัดโอ้โหฟันไดครับสูงแค่ไหนก็สูงไม่เท่ายานโคเลอร์เลยครับ ดูครับวาดเข้ามาแล้วก็เป็นยานโคเลอร์ครับได้ขึ้นโคกสะบัดโอ้โหแสกหน้าบุฟฟอนเข้าไปเลยลูกนี้ เอาละครับเป็นทางด้านคุณโฮปแล้วครับโมงขึ้นนำเป็น4ประตูต่อ1ทิ้งห่างไปเป็น3ลูกแล้วล่ะครับ แบบนี้ก็เป็นงานหนักถึงหนักมากของทางด้านคุณเต้ดูวินเนอร์ครับมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าลูก2ต้องมาให้ไวนะเพราะว่าเวลาในตอนนี้เนี่ยเหลือประมาณไม่ถึง15นาทีครับไม่รวมทดด้วยนะ มาดู play ของคุณโฮปต่อเนื่องครับลูกนี้โยก double touch cut back กลับมาโอ้โหไม่ถึงลูมินิเก้ฮะแม่เป็นบุฟฟอนยังตะคุบไว้ได้ครับ ฝั่งคุณเต้เล่นเร็วมาแล้วจังหวะนี้ ตวัดกลับมาอุสมานเดเบเล่เอาละครับได้ฝากที่ดูเอลูกนี้จ่ายมาก็ยังไม่ถึงอุสมานเดเบเล่ครับ โบนุชีก็หวดกลับไปเลยฮะ ถึงลูมินิเก้เอาหลังพักแล้วครับแต่ว่าบอลจังหวะ2มาเข้าทางฝั่งคุณเต้จ่ายมาไม่ดีอีกครั้งหนึ่งครับ ฝั่งคุณโฮปมาที่เนมาแล้วครับได้จี้อีกแล้ว double touch มา1ลูกนี้มาที่จุดนัดพบอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ยานโคเลอร์ลูกนี้ได้สะบัดคนเดียวแต่ว่าบอลเนี่ยมันหลุดออกหลังไปเฉยเลยฮะ ยังฝังไม่ได้แล้วครับ เป็นลูกตั้งเตะเข้ามาของคุณเต้เดวินเนอร์ บุฟฟอนแล้วครับลูกนี้จะเตะยาวๆขึ้นหน้ามาหรือเปล่า จุดพลุมาแล้วครับจังหวะนี้อุสมานเดเบเล่เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้โอ้โห บอลมาอยู่ฝั่งคุณโฮปยานโคเลอร์โมงสะบัดมาได้สวยลูมินิเก้ฝากที่ฟิลิปลามไปแล้วครับลูกนี้มาอีกแล้วริมเส้นดึงเข้าในมาได้สวยเนมาจะเล่นยังไงครับโยก double touch แหวกมาได้ไงวะเนี่ยเอาละครับลูกนี้ได้ใส่ซ้ายเรียบอย่างอยู่ลูมินิเก้ fake shot ดึงจังหวะใส่ขวาเรียบอย่างอยู่โอ้โห อะไรครับเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจเลยครับทางด้านคุณโฮป โชว์ไป2 skill เมื่อกี้แต่ว่านับ5ไม่ได้นะ
There will be 5 minutes added time.
ทด 5 minute time 5 นาทีต่อจากนี้ไปแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะครับขึ้นอยู่กับว่าจะมีประตูเกิดขึ้นอีกหรือไม่ฮะเอาครับฝั่งคุณโฮปโยกมาอีกครั้งที่เนมาร์แล้วก็ฟันไดสกัดหน้าเส้นเหลือจะเชื่อ สกัดได้ไงครับเนี่ยโอ้โห มาต่อโอ้โหไม่ได้ครับติดฟันไดแล้วจะได้สวนกลับจะมีประตูปลอบใจหรือเปล่าทางด้านคุณเต้เดอะวินเนอร์งัดยาวๆมาแล้วก็อลิสันออกมาโอ้โหไม่ได้แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาไปเลยครับผลสรุปว่าเป็นทางด้านคุณโฮปจากคลับ PSP หรือว่า Prosper ครับเอาชนะทางด้านคุณเต้จากคลับ ZEN ไปได้4ประตูต่อ1แบบสุดมันแล้วครับในคู่ชิงชนะเลิศแชมป์หน้าใหม่คู่นี้โอ้โห แม่คุณโฮปถือว่าโชว์ความยอดเยี่ยมมากๆในเกมนี้ดูว่าสถิติหลังเกมยิงไป13ครั้งได้มา4ส่วนทางด้านคุณเต้ยิงไป3ครั้งได้มา1ประตูนะครับผมเอาละครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณโฮปด้วยนะครับคว้าแชมป์สมัยที่2ของเตอร์เบคองได้สำเร็จนะแชมป์แรกเนี่ยจะเป็นซีซั่น32ทีมนะครับแล้วก็แชมป์ที่2ครับเป็นซีซั่น48ทีมทางด้านคุณโฮปหลังจากนี้ก็จะลงซีซั่นนี้ไม่ได้แล้วนะครับผมส่วนทางด้านคุณเต้นะครับได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผมไว้มาลุยกันใหม่นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube DB eFootball กันด้วยนะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้นะครับ วันนี้ DB ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ